21 ปีครับที่เมสซี่อยู่ภายใต้สังกัดของทัพอซูลกราน่าและแน่นอนครับความทรงจำมากมายเกิดขึ้นวันนี้เลยถือโอกาสครับรวบรวมหน่อยครับมาทั้งหมด 10 โมเมนต์ครับที่เชื่อว่าแฟนๆยังคงจดจำกันได้ดีอยู่ระหว่างเลโอเนล เมสซี่กับบาร์เซโลนาครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับผมจิตรกร เสมเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับในช่วงสถานการณ์ตรงนี้ครับเรื่องราวของ Lionel Messi กลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งในโลกของลูกหนังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ หลังจากที่หมดสัญญากับบาร์เซโลนาไม่สามารถสัญญาใหม่ได้นะครับด้วยเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยที่ ก้าวข้ามไปไม่ได้นะครับก็ย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง โอ้โหกระแสในกรุงปารีสนี่เต็มไปด้วยสีสัน การต้อนรับสุดยิ่งใหญ่นะครับสุดยอดมากๆแต่ในทางกลับกันครับที่บาร์เซโลนามันก็เต็มไปด้วย ความเสียอกเสียใจความเสียดาย ที่นักเตะยิ่งใหญ่อย่างเขาเนี่ยนะฮะต้องอำลาทีมไปโดยแบบไม่อยากให้เรื่องมันลงเอยแบบนี้นะครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วครับแต่มันเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างก็ต้องดำเนินหน้าต่อไปอย่างไรก็ตามครับก่อนที่เขาจะไปสร้างตำนานบทใหม่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเราย้อนกลับไปดูในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับบาร์เซโลนาครับ 21 ปีครับที่เมสซี่อยู่ภายใต้สังกัดของทัพอซูลกราน่าและแน่นอนครับความทรงจำมากมายเกิดขึ้นวันนี้เลยถือโอกาสครับรวบรวมหน่อยครับมาทั้งหมด 10 โมเมนต์ครับที่เชื่อว่าแฟนๆยังคงจดจำกันได้ดีอยู่ระหว่างเลโอเนล เมสซี่กับบาร์เซโลนาครับโมเมนต์แรกครับ คือวันแรกที่เขาสวมเสื้อ สีน้ำเงินและเลือดหมูครับ Lionel Messi เนี่ยเด็กจากเมืองโรซาริโอครับในอาร์เจนตินา ย้ายมาร่วมทีมบาร์ซ่าเนี่ยในวันที่ 14 ธันวาคมปี 2000 ครับ ด้วยการเซ็นสัญญาบนกระดาษเช็ดปากชิ้นเล็กๆครับร่วมกับการเรสเรซักครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรณเวลาตรงนั้น หลังจากนั้นครับ 16 พฤศจิกายนปี 2003 ครับคือวันแรกที่โลกได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้ครับนั่นคือ Lionel Messi เขาได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องครับนัดที่บาร์เซโลนาเจอกับ FC ปอร์โต เป็นตัวสำรองลงไปในนาทีที่ 75 ณ ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุเพียงแค่ 16 ปีกับอีก 145 วันครับ ก่อนที่จะกลับไปเล่นในทีมชุดเยาวชนนะครับบาร์เซโลนาเซบาร์เซโลนาเบนะฮะค่อยๆขยับไต่เต้าขึ้นมา จนกระทั่งเวลาผ่านไป 4 เดือนครับเมสซี่ก็ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกครับกับบาร์เซโลนาในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2004 ครับ แต่ว่าโอกาสลงเล่นก็ยังต้องเล่นในทีมชุดเยาวชนอยู่ครับซึ่งปีนั้นเนี่ยผลงานของเขาโดดเด่นเหลือเกินครับกับทีมบาร์เซโลนาเบเขายิงไปถึง36ประตูครับและพอเริ่มฤดูกาลใหม่ครับ 2004-2005 ก็มีเสียงเชียร์และโดยเฉพาะเพื่อนรุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่นะครับก็มีการพูดถึงเมสซี่อยู่บ่อยครั้งหนึ่งในนั้นก็คือโรนัลดินโญ่ครับที่เป็นหนึ่งในหัวหอกเข้าไปคุยกับแฟรงค์ไรการ์ด กุนซือของทีมครับว่าเฮ้ย น่าจะเปิดโอกาสให้กับเด็กคนนี้ได้สักทีหนึ่งจนกระทั่งการรอคอยสิ้นสุดลงครับเกมนัดแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่16ตุลาคม2004ครับ เมสซี่ประเดิมสนามในลาลิก้าให้กับบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการนัดเจอกับเอสปันยอลครับเขาลงสนามเป็นสำรองในช่วง8นาทีสุดท้ายครับลงมาเล่นแทนเดโก้และนั่นคือการปักหมุดครับ ว่าปฐมบทของประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เด็ก19สะเทือนเอลกลาซิโก แน่นอนครับว่าเมสซี่ฉายแววเก่งมาตั้งแต่อายุ19ปีครับและหนึ่งในเกมแห่งความทรงจำก็คือเอลกลาซิโกในฤดูกาล 2006-2007 ครับซึ่งเกิดขึ้นเพียงแค่นัดที่2เท่านั้นเกมดังกล่าวครับเล่นที่คัมนู เพียงแต่ว่าบาร์เซโลนานั้นถูกเรอัลมาดริดยิงขึ้นนำถึง3ครั้งครับ แต่ก็เป็นเมสซี่เนี่ยแหละครับที่ยิงตามตีเสมอได้ทั้ง3ครั้ง เหมาคนเดียว3ประตูเลยครับซึ่งประตูสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นในนาทีที่90พอดีแบ่งแต้มจากเรอัลมาดริดได้สำเร็จทั้งที่เกมนั้นนะครับบาร์ซ่าต้องเหลือ10คนตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับเพราะว่าโอริเกเปรซาสโดนใบแดงออกไปการทำแฮตทริกในครั้งนั้นครับทำให้เมสซี่กลายเป็นนักเตะคนแรกตั้งแต่อิวานซาโมราโนของเรอัลมาดริดที่ทำแฮตทริกได้ในเกมเอลกลาซิโกในฤดูกาล 1994-95 ซึ่งหลังจากนั้นเขากลายเป็นฮีโร่เป็นขวัญใจของทีมทันทีครับด้วยวัยเพียงแค่19ปี เมสซิโดนา สิ่งหนึ่งที่ผู้คนจดจำได้ครับเมื่อพูดถึง Lionel Messi นะครับก็คือทักษะการเลี้ยงบอลชนิดที่โลกต้องตะลึงผู้ชมต้องตาค้าง และไม่มีการเลี้ยงบอลครั้งไหนที่ถูกติดตราตรึงใจไปมากกว่าเกมโกปาเดเรรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่บาร์ซ่าเจอกับเกตาเฟ่ในถิ่นคัมนูครับเกมนั้นเกิดขึ้นในวันที่18เมษายน2007ซึ่งเมสซี่ก็อายุเพียงแค่19ปีเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่23ครับ เมสซี่ได้บอลทางกราบขวา ห่างจากปากประตูเนี่ยประมาณ60หลาครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มร่ายมนต์ครับใช้ความเร็วในการสปีดเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นเกตาเฟ่ถึง4คนครับไปจนถึงกรอบเขตโทษก่อนจะปิดท้ายด้วยการเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปอย่างเลือดเย็น จากลูกยิงดังกล่าวครับสื่อสเปนตั้งชื่อลูกยิงนี้ว่าเมสซิโดนา เพื่อรำลึกถึงลูกยิงอันสุดสวยของเดโกมาราโดน่าครับซึ่งเคยทำได้ในเกมที่เจอกับทีมชาติอังกฤษฟุตบอลโลกปี 1986 ที่เลี้ยงบอลหลบผู้เล่นสิงโตคำรามถึง6คนครับจากครึ่งสนามเข้าไปยิงผ่านมือของปีเตอร์ชิลตันได้สำเร็จ มันเป็นภาพที่คล้ายคลึงและใกล้เคียงกันมาก นั่นคือที่มาของคำว่าเมสซิโดนาครับ ลูกโขกบัลลงดอร์ฤดูกาล 2008-2009 ครับเป็นซีซั่นแรกของเมสซี่ที่สวมเสื้อหมายเลข 10 แทนโรนัลโญ่ครับหลังจากที่เหยินน้อยย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานและมันก็เป็นฤดูกาลแจ้งเกิดต่อคนทั้งโลกครับโมเมนต์ที่ทำให้โลกต้องจดจำชื่อของเมสซี่เกิดขึ้นในเกมนัดชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับแมนยูไนเต็ดครับเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2009 เกมนัดนั้นครับเมสซี่โชว์ฟอร์มสมราคาแชมเปี้ยนส์อย่างมากครับโดยเฉพาะลูกโหม่งประตูในนาที 70 ครับคนตัวเล็กอย่างเขาครับสปริงข้อเท้าขึ้นไปแล้วก็โหม่งผ่านมือของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ก่อนที่ร่วงลงมารองเท้าหลุดแต่มันก็เป็นภาพที่น่าจดจำอยู่ดีครับและทำให้บาร์เซโลนาคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลูกโหม่งดังกล่าวครับส่งผลให้เขาคว้าบัลลงดอร์เป็นสมัยแรกมาครองครับนอกจากนี้ยังเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ2สุดยอดนักฟุตบอลแห่งยุคนั่นก็คือเมสซี่และคริสเตียโน่ โรนัลโด้นั่นเองครับยุคทองที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธยุคทองดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วง 2009 ถึง 2012 ครับเขาคว้าบัลลงดอร์ 4 สมัยซ้อนนี่คือเครื่องหมายการันตีว่าเขาคือนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกครับและถ้าลงลึกไปในรายละเอียดนะครับยังมีรางวัลอีกมากมายเกิดขึ้นครับเริ่มจากปี 2010 ครับได้รางวัลผู้เล่นแห่งปีของลาลิก้าสมัยที่ 2 ติดต่อกันด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปีและคว้ารางวัลรองเท้าทองคำด้วยการยิงประตูในลีกถึง 34 ประตูแค่นั้นยังไม่พอครับฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ครับก็คว้ารางวัลรองเท้าทองคำมาครองได้อีกสมัยกับจำนวน 31 ประตูและหลังจากนั้นครับฤดูกาลประวัติศาสตร์ก็มาถึง 2011 ถึง 2012 ครับนั่นคือช่วงเวลาที่เมสซี่ยิงประตูจนคู่แข่งต้องร้องขอชีวิตครับด้วยสถิติการพังตาข่าย 73 ประตูครับโดยยิงในลีกถึง 50 ประตูนี่คือช่วงเวลาที่เขากลายเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลหลายวาระมากครับทั้งการยิงประตูให้บาร์เซโลน่ามากที่สุดตลอดกาลในเดือนมีนาคมปี 2012 แซงหน้าเซซ่าโรดริเกสครับที่ยิงไป 262 ประตูนอกจากนี้ยังมีสถิติยิงประตูรวมทุกรายการให้กับสโมสร 1 ซีซั่นครับแซงหน้าแกรดมุลเลอร์ครับตำนานดาวยิงทีมชาติเยอรมันที่ยิงไป 67 ประตูในฤดูกาล 1972-73 ไม่เพียงเท่านั้นครับปี 2012 ครับยังเป็นปีที่เมสซี่ยิงประตูรวมกันนะครับทั้งในนามสโมสรครับก็คือบาร์เซโลนาและทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยถึง 91 ประตูครับในขวบปีปฏิทินทุบสถิติเดิมของแกรดมุลเลอร์ครับที่เคยยิงไว้ 85 ประตูให้กับบาเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมันตะวันตกเมื่อปี 1972 ได้สำเร็จซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับ Guinness World Record บันทึกไว้ว่าเป็นสถิติการยิงประตูในเกมฟุตบอลอาชีพตลอดปีมากที่สุดครับ3ประสาน MSN ถ้าเราจะกล่าวถึง การประสานงานของแนวรุกที่ถูกจดจำนะครับ ชื่อของ MSN ต้องอยู่ในนั้นครับ เมสซี่ ซัวเรส เนย์มาร์ นี่คือ 3 ดาวยิงที่ช่วยกันถล่มประตูได้ถึง 122 ประตูครับ จากการมาของเนย์มาร์ครับในปี 2013 ตามด้วยหลุยส์ ซัวเรสในปี 2014 ครับทำให้บาร์เซโลนาสร้างจักรวรรดิใหม่แห่งวงการลูกหนังขึ้นมาครับ และมันเป็นอีกก้าวกระโดดบนหน้าประวัติศาสตร์เลยครับ พร้อมกับกุนซือไฟแรงนามว่าหลุยส์ เอนริเก้ที่พาทีมเป็นทริปเปิลแชมป์ในซีซั่น 2014 ถึง 2015 ซึ่งถือว่าเป็นทริปเปิลแชมป์ครั้งที่ 2 บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรครับ แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นมันสั้นเหลือเกินครับ พวกเขา ลงสนามด้วยกันเพียงแค่ 3 ซีซั่นเท่านั้น หลังจากนั้นเนย์มาร์ก็เลือกย้ายไปอยู่กับเปแอสเชในปี 2017 ครับ ซึ่งใครจะไปคิดนะครับว่าอีก 4 ปีถัดมาครับ เมสซี่ก็จะย้ายตามไปอยู่กับเนย์มาร์ที่ปารีส มาอย่างสิงห์ยิงอย่างเทพ ย้อนกลับไปครับใน ลูกยิงเมสซิโดน่าครับเมื่อปี 2007 ระยะเวลาห่างกัน 8 ปีครับเมสซี่ทำมันได้อีกครั้งหนึ่ง ในการแข่งขันโกปาเดลเรย์ครับรอบชิงชนะเลิศบาร์เซโลนาเจอกับแอตเลติกบิลบาวครับที่คัมป์นูวันที่ 30 พฤษภาคม 2015 เมสซี่ทำประตูสุดมหัศจรรย์อีกครั้งครับและในรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นกับเมสซิโดน่าเลยครับเมื่อเกมดำเนินไปถึงนาที 20 ครับ เมสซี่ได้บอลที่ริมเส้นฝั่งขวาครับระยะห่างจากปากประตูเนี่ย 45 หลา ก่อนใช้ความเร็วกระชากมุดหนีผ่านผู้เล่นของบิลเบาถึง 5 คนครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการยิงเข้าเสาแรก ส่งให้บาร์เซโลนาขึ้นนำ 1-0 ก่อนที่จะจบเกมชนะไป 3-1 นะครับ ลูกยิงสุดหรูหรานี้ถูกส่งเข้าประกวดปุสกัสอวอร์ดในปี 2015 ด้วยครับแต่ว่าได้เป็นเพียงแค่รองแชมป์นะครับเพราะว่ารางวัลปุสกัสอวอร์ดในปีนั้นเนี่ย เป็นลูกยิงของเวนเดลลิราครับนักเตะบราซิล ลูกนี้นายเอาไปยิงเลย 14 กุมภาพันธ์ 2016 ครับเกมลีกนัดเหย้าเจอกับเซลตาบิโกบาร์เซโลนาชนะสบายครับ 6-1 แต่ว่าในระหว่างเกมนั้นมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับสิ่งที่สร้างความฮือฮาก็คือจากจุดโทษครับเมสซี่เนี่ยเป็นคนเรียกจุดโทษได้เองครับในนาที 81 พาลากเลยเข้าไปในกรอบเขตโทษจนถึงเส้นหลังครับแล้วก็แตะอ้อมกองหลังเพื่อจะวิ่งอ้อมมาเอาบอลครับแต่ว่าโดนทำฟาวล์ก่อนผู้ตัดสินเป่าทันทีครับแล้วเมสซี่ก็รับหน้าที่เป็นคนยิงจุดโทษ ซึ่งถ้าเขายิงเข้าจะเป็นลูกที่ 300 ครับในลาลิก้าแต่สิ่งที่เมสซี่ทำนั้นมันเหนือความคาดหมายครับเขาแตะบอลเบาๆไปข้างหน้าด้านขวาครับแล้วก็ให้หลุยส์ ซัวเรสวิ่งตามเข้ามายิงประตูเข้าไปหลังจบเกมทุกคนต่างคิดว่าลูกนี้มันต้องมีความหมายแน่ๆแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับเนย์มาร์นะครับเป็นคนที่ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เองครับก็บอกว่าความจริงเนี่ยครับเมสซี่ได้ซ้อมกับผมไว้แล้วก็คือตัวเนย์มาร์นะครับว่าถ้าทีมได้จุดโทษเขาจะทำแบบนี้ก็คือแตะบอลไปข้างหน้าแล้วก็ให้เนย์มาร์วิ่งมาซ้ำ แต่ว่าในเกมนะครับปรากฏว่าหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยวิ่งแซงไปก่อนแย่งยิงประตูไปก่อน ก็จบกันไปนะครับเสื้อที่กลายเป็นตำนาน ถ้าจะนึกถึงท่าดีใจนะครับ ภาพลักษณ์ของคริสเตียโน่ โรนัลโด้เนี่ยชัดเจนครับวิ่งไปที่มุมธงกระโดดหมุนตัวแล้วก็ลงมาทำท่าเหวี่ยงมือไปข้างหลัง แบบท่าฟันฉับแบบนี้นะครับแต่ถ้านึกถึงท่าดีใจอันเป็นตำนานของเมสซี่ ก็ต้องนึกถึงเหตุการณ์ในเอลกลาซิโกปี 2017 ครับเกมนั้นนะฮะบาร์ซ่าบุกชนะเรอัลมาดริด 3-2 ซึ่งประตูชัยเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง 16 วินาทีสุดท้าย ก่อนจบเกม ลูกยิงดังกล่าวนะครับส่งให้เมสซี่กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของศึกเอลกลาซิโกครับด้วยจำนวน 23 ประตูและเป็นประตูที่ 500 ของเขากับบาร์เซโลนาซึ่งดาวยิงอาร์เจนตินคนนี้ก็ ฉลองด้วยการถอดเสื้อออกครับแล้วก็ชูเสื้อหมายเลข 10 ของเขาขึ้นไป แต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นครับการชูเสื้อครั้งนี้เนี่ย เขาทำมันต่อหน้าแฟนบอลเรอัลมาดริดและเกิดขึ้นในสนามซานติอาโกเบนาเบลครับ และสุดท้ายครับ จากไป ไม่ตลอดกาล เรารู้อยู่แล้วครับว่าบาร์เซโลนานั้นประสบปัญหาหนี้สินเยอะมากครับตั้งแต่ในยุคของโจเซฟ บาโตเมล ด้วยการบริหารจัดการที่ผิดพลาด หนี้สินเนี่ยตัวเลขทะลุไปถึง 1,173 ล้านยูโร แล้วก็เพราะปัญหาดังกล่าวเนี่ยครับที่มันสร้างขึ้นเนี่ยมันทำให้เมสซี่ตัดสินใจส่งบูโรแฟกซ์ครับขอฉีกสัญญาตัวเองในวันที่ 25 สิงหาคม 2020 ทั้งที่เหลือสัญญาอีก 1 ปีนะครับ ทว่าในตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จครับเนื่องจากบาร์ซ่าและลาลิก้ายึดเงื่อนไขว่าต้องทำก่อนวันที่ 30 มิถุนายนครับก็คือทำก่อนจบฤดูกาลตามปกตินะครับแม้ว่าซีซั่นนั้นนะครับการแข่งขันมันจะจบล่าช้าเพราะว่าสถานการณ์จากโรคระบาดโควิด -19 ก็ตามหลังจากนั้นฟ้าเปลี่ยนสีครับ บาโตเมลออกไปแล้วก็เป็นโจนลาปอต้าเข้ามาครับชนะการเลือกตั้งขึ้นไปเป็นตำแหน่งประธานสโมสรอีกครั้งและดูเหมือนว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะคลี่คลายครับเพราะเมสซี่กับโจนลาปอต้านั้น ค่อนข้างจะใกล้ชิดกัน เพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่หลายๆคนไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับสาเหตุเพราะว่าหลังหมดสัญญาครับในวันที่ 30 มิถุนายน 2021 ก็มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ซึ่งระหว่างตัวเขากับสโมสรทุกอย่างเรียบร้อยครับมีการเปิดเผยว่าจะมีการต่อสัญญาใหม่ 5 ปีแล้วก็ยินดีลดค่าเหนื่อยจากเดิมเนี่ย 50% อย่างไรก็ตามครับด้วยอุปสรรคทางด้านการเงิน ที่บาร์เซโลนาไม่สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านค่าจ้างของทั้งทีมได้ตามเงื่อนไขที่ลาลิก้ากำหนดครับทำให้เส้นทางการค้าแข้งของเมสซี่กับบาร์ซ่าจบลงที่ 21 ปี 8 สิงหาคม 2021 ครับจึงกลายเป็นวันสุดท้ายของ Lionel Messi กับบาร์เซโลนาซึ่งเขา จำใจต้องกล่าวคำอำลาเมสซี่เปิดเผยบอกว่าผมต้องการอยู่กับบาร์ซ่า และมันก็อยู่ในแผนการ แต่วันนี้ผมขอกล่าวอำลาหลังจากอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตสัญญาของผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างแล้วและเมื่อผมกลับมาจากพักร้อนมันก็เรียบร้อยดี จนกระทั่งโจนลาปอต้าประธานสโมสรนะครับอธิบายออกมาในนาทีสุดท้ายถึงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลาลิก้า และมันก็ไม่เกิดขึ้น อย่างที่ท่านประธานบอกไว้สโมสรมีหนี้ก้อนโตพวกเขาไม่สามารถทำได้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะได้เซ็นสัญญาอยู่ต่อนี่คือการสิ้นสุดของผมกับสโมสรแห่งนี้ และตอนนี้เรื่องราวใหม่จะเกิดขึ้นมันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตผมผมไม่ต้องการจะลาจากสโมสรเพราะนี่คือสโมสรที่ผมรักและนี่คือช่วงเวลาที่ผมไม่ได้คาดคิดเอาไว้ไม่ได้วางแผนเอาไว้ปีที่แล้วผมอยากจะไปแต่ปีนี้ผมต้องการอยู่ นั่นคือเหตุผลที่ผมเศร้ามาก ถ้าผมฝันถึงการอำลาผมอยากจะกล่าวคำอำลากับแฟนบอลที่เต็มสนามคัมป์นูผมรู้สึกขอบคุณทุกคนที่รักและสนับสนุนผม ผมคิดถึงแฟนๆมาโดยตลอดผมคิดถึงแฟนบอลเหล่านั้นที่เรียกชื่อผมจากนี้หวังว่าผมจะสามารถกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ไม่ว่าตอนไหนก็ตาม และช่วยให้สโมสรแห่งนี้กลับมาเป็นสโมสรที่ดีที่สุดของโลก ผมอยากได้แชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งสมัยผมมีความคิดว่า เราน่าจะได้อีกสักครั้ง ผมไม่เสียใจเลย ผมพยายามถึงที่สุดแล้ว นั่นคือคำกล่าวของเมสซี่ในวันอำลาบาร์เซโลนาครับ และนี่คือทั้งหมดครับ10 โมเมนต์แห่งความทรงจำระหว่าง Lionel Messi กับสโมสรที่เขารักนั่นก็คือบาร์เซโลนาครับ คิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเดิมนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast